สวัสดีครับผม ผม Chef Long ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินอาหาร ร้านอาหารบ้าน กลางน้ำนะครับผม อยู่ถนนกิ่งแก้ว นะครับ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งนะ ตามผมเข้าไปเลยนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปกิน ซีฟู้ดอาหารจีน ไทย นะครับ ตามผมมาเลยครับเรามาถึงแล้วครับ นี่ นะ อันนี้คือที่จอดรถนะครับ บ้านกลางน้ำนะ มันก็น่า อากาศดีอยู่ นะสบายสบาย เราเดินเข้าไปเลยเนี่ยเดินเข้าไป นะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อปลา ดูตู้ปลา มีปลาสดมีอะไร นะเดินเข้าไป เราเดินเข้ามาก็เห็นแต่บ่อปลา โอ้ บ่อปลาสดนะ นี่ปลากระพง นี่ปลาบึกใหญ่ โอ้ ปลาคัง มีปู มีปลาเก๋ามี นี่มีปลาเก๋ามีอะไรหลายอย่าง นะครับ ตู้ อ๋อ
ระวังลื่นนะลูก ไหน
เราเข้ามาข้างในจะเป็นวิวแบบนี้นะครับ วิว สนามบิน ตรงนู้น วิว ห้องแอร์สองฝั่ง เนาะใช้ได้ ใช้ได้นะ เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะเรามาดูเมนูว่า มีเมนูอะไรกินมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเมนูดูก่อนว่ามีอะไรกินบรรยากาศดีมากเลยใกล้สนามบินนะครับ เห็น สนามบินเลยเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงแต่ช่วงนี้ไม่มีเครื่องบินฮะ ไม่มีเครื่องบินบินครับผม แต่บรรยากาศดีฮะเนี่ย บรรยากาศดี เรามาดูเมนูกันครับผม นะเขาเรียกว่าบ้าน กลางน้ำนะฮะ อยู่ถนนกิ่งแก้วนะครับผม โอ้ นะ ซีฟู้ดหน้าแรก นะมีอาหารแนะนำนะครับ มีกุ้งแม่น้ำอ๋อ ส่วนมากจะเป็นซีฟู้ดนะ ดูท่าทางน่าจะเป็นซีฟู้ด แต่ก็ นะครับ
ไหนยุงกัดแล้วไหน
มีหอยเชลล์มีห่อหมกนะครับ นะมี ปลาเก๋าด้วยปลาบู่ นะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามามีปลากระพงสดด้วยนะ แล้วก็มีปูสดด้วย นะ กุ้งวันนี้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่น็อกคือ4ตัวโล ราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนมากจะเป็นซีฟู้ดนะ ถ้าบ้านใครอยู่แถวเนี้ยก็มาบรรยากาศดีมันมีห้องแอร์มีอะไร นะครับนะ ครับ เมนูก็ไม่ได้เล็ก หนักทางซีฟู้ด ส่วนมากจะหนักทางซีฟู้ด นะครับ ผมสั่งปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วไปแล้วก็ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว แล้วก็คะน้าฮ่องกงผัดกระเทียมแล้วก็ กุ้ง แชบ๊วย กุ้งแชบ๊วยทอดพริกเกลือ นะเรามาชิมดู นะครับว่าร้านของ บ้านกองน้ำ นะฮะได้บรรยากาศนะครับผม เห็นไหมฮะ อ๋อมีเรือสองลำตามตูดกันไป ซิ่งไปเลยครับพี่ เมนูประเทศปูนะครับมีปูผัดผงกะหรี่ปูเอาปุ้นเส้น นะ มีหอยแครงเผามีหอยเชลล์ผัดเอ็กโอ แล้วมีอาหารไทยเสริมด้วย ก็น่าจะไทยจีนซีฟู้ดนะฮะ จะหนักซีฟู้ด หนักทางซีฟู้ดนะ นี่ หน้าตาสวยอยู่ อาหารหน้าตาสวยอยู่ มีปูดองด้วยนะมีปูดองด้วย นะครับ ยำปูดองนะครับ
กี้เขาปั่นจักรยาน
ดูข้างหลังผมนะครับผมแล้วก็ มีห้องแอร์นะฮะ จัดเลี้ยงอะไรได้อยู่นะครับ ข้างหลัง ก็บรรยากาศน่านั่งอยู่แต่ถ้ากลางคืนจะยุงเยอะยิ่งนิดนึง ถ้าไม่ชอบก็ นั่งในห้องแอร์นะครับ กำลังรออาหารก่อน นะกำลังสั่งไปแล้ว อย่างหนึ่งมาแล้วครับผมปลาหมึกนึ่ง ปลาหมึกไข่นึ่งพริกมะนาว นะ ก็กินมะนาวสด หอมอยู่หอมอยู่ ค่อยๆมาทีละอย่างจะได้ร้อนนะครับ
มันมาพร้อมกันเลย
มาแล้วครับอาหารลุย หิวแล้ว ชิมดูก่อน ว่า เป็นไง ของเขาสด นะปลาหมึก ไข่ เนี่ยไข่ เดี๋ยวลองจิ้มลองน้ำจิ้มสามรสเขาเป็นไง ก็ ทั่วไปเนาะ มี
แม่
หวาน
อะไร อ่ะพี่ว่าจะเอาน้ำจิ้ม
แต่ไม่ค่ะ
คะน้า แน่ได้บรรยากาศนะครับ มาอีกอย่างหนึ่งอาหาร คะน้าก็น่ากินผัดกระเทียม
ส่งให้
อาหารมาไวเหมือนกันนะแป๊บเดียวมาเลยสั่งไปไม่ถึงประมาณ15 นาทีมาเลยครับผม ใช้ได้ใช้ได้
บอกแล้ววิดีโอไม่เห็นเพราะมันไม่ชัดมันตอนกลางคืน
ทำไมจะไม่ชัด
ดุย
อืม
ลอง ชิมดูคะน้า นะไม่แก่ต้นเล็ก
นี้มาสนาม
ต้นกลางๆ
กินข้าวด้วยกัน
ไม่หนักรสชาติ กลางๆเบาๆ กระเทียม
ใกล้สนามบิน
กระเทียมทอดดีมากเลยไม่ขมนะไม่ขมทอดดีมากเลย นะครับนี่
ไหนดูซิว่ามันจะไม่อันนี้ อ้าวทำไมได้
กินไปเรื่อยๆมีปลา มีกุ้งอีกนะครับ
ตักอะไร
อ่ะ
สั่งราดหน้าหมู ราดหน้าหมู คะน้าฮ่องกง นะครับ น่ากินอยู่น่ากินอยู่ โอ้ โหเป็นชิ้นโตๆเลย ชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะครับอ๋อ เส้นหมี่เส้นใหญ่ทอด นะครับเส้นใหญ่ นะเส้นใหญ่เจียนทอด เป็นแผ่นๆ อ๋อ ชิมดูเส้นก่อนว่าหอมไหม
หมดแล้วไปทาน
เยี่ยม
ใส่ฟิลเตอร์หน่อย
ชิมดูหมูก่อนหมูนุ่มป่ะ นะเราต้องดูก่อนว่าหมูนุ่มป่ะ หมูนุ่ม นะ สไตล์อาหารจีนเลย ด้านหน้าอันนี้สไตล์อาหารจีน สไตล์อาหารจีนเลยต้องบอกว่า นะครับ
ผัดพริกเกลือ
มีกุ้งมาใหม่นะ กุ้งมาใหม่ โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะครับกุ้งผัดพริกเกลือนะ2
ส่งไปในไลน์
4 6 ตัวโอ้ ใหญ่เลย ประมาณ โลนึงน่าจะ10 ตัวนะ10 ตัวโลเนี่ย สไตล์ของ เหมือนกับอาหารจีนเลยนะ น่ากิน โอ้โหกินไปด้วยชมวิวไปด้วยเนี่ยเครื่องบินกำลังลงเลยลำใหญ่ ไปแล้ว นะได้บรรยากาศ กุ้งตัวใหญ่เลย โอ้ ชิมดู ใจเย็นไม่หิว ว้าว อ่ะ มีของไถ่ด้วยกระดูกนะ อือฮึ ใช้ได้ใช้ได้ ใหญ่เลย ว้าว บ้านอยู่ใกล้ๆนี่น่ามานะ ไม่ได้ทอดนานเกิน จนกุ้งมันก็ไม่ได้เหนียวแข็ง แม้จะตัวใหญ่นะบางที่ตัวใหญ่ กลัวมันจะแข็ง ถ้าภาษาเหนือเรียกว่าลำเต๊ะแต๊ะ ถ้าภาษาอีสาน ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าแซ่บอีหลีเด้อ นะครับ แซ่บอีหลีเด้อ โอ้โห ปลาเก๋าดำนึ่งซีอิ๊ว 8 ขีด โอ้ กำลังกินเลยนะครับ นะ ซีอิ๊ว เดี๋ยวชิมดูก่อน ซีอิ๊วก่อนนะ ซีอิ๊ว ดู
อาทิตย์หน้าโรงเรียน อาทิตย์หน้าโรงเรียนหนูไม่หยุดนะ
เอาไม่
เรียนชดเชยแต่
ปลามันเป็น
ได้เขาจะไม่เช็คขาด
นะ ปลาเป็นมันถึงอร่อยนะ ปลาอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นแล้วนึ่ง เนื้อมันจะสดนะ แน่นแตกหวานนะครับ ถ้าใครที่ชอบกินปลาเนี่ยน่าจะรู้ ปลาเป็นปลาตายเนี่ย กินเข้าไปมันจะต่างกันนะครับ เวลานึ่งออกมาก็ต่างกันนะครับ เรามาดูเห็นไหม ปลาเป็นนี่ ตานี่ เนื้อมันจะปิ้งออกนะฮะ เนื้อมันจะแตกออกนะฮะ นะ ดูนะ เนี่ย เนื้อมันก็จะแตกออก เนี่ย พอง เนื้อมันจะพอง เห็นไหม เนื้อมันจะพองนะ ขาว พอง แต่ถ้าฮ่องกงสไตล์ก็สุกเกินไป แต่สำหรับคนไทยชอบอย่างนั้น แต่ฮ่องกงสไตล์ยังไงก็ต้องติดกระดูกนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูนะครับ แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โอ้โห เรียบ เรียบ ไอ้ยา มีตัวหนึ่งมองหน้าผมอยู่ โดนแน่ๆ เลย มองหน้าเหรอ มันมองหน้าผม เสร็จ มองหน้าก็โดนแน่นะฮะ ข้อหามองหน้านะครับ โดนแน่เลย อะไรไม่ยอมพูดอะไร ยุงที่ไหน
นี่ไงมันบินมาเต็มเลยมันบินมาจาก
แน่นอนน้ำ
ต้องถามป๊าว่ากยอคืออะไร ไม่เป็นไรจ้ะไม่กล้าพูด เดี๋ยววีวอวีวอ
เอออย่าตี
ครึ่งชั่วโมงประมาณ45 นาทีผ่านไปเกลี้ยงหมดทุกอย่าง ยอมรับว่า ของสด นะครับ สไตล์ไทยจีนจีนไทย นะใช้ได้อยู่ถ้าเป็น ร้านอาหารแบบนี้นะ การ ควบคุมอาหารคุณภาพก็พอใช้ได้เนาะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าสดเนี่ยเราปรุงนิดเดียวมันก็อร่อยแล้วครับผม เวลาก็ประมาณ สัก 2 ทุ่มกว่า ลมก็ กำลังดีเลยไม่ได้ร้อนมาก นะ ลมดีเลย เวลานี้ นะครับ ถ้า มีโอกาสนะ แวะมาทาง สนามบิน สุวรรณภูมิ นะถนนกิ่งแก้ว มันจะมาทางสนามบินอยู่ตรงซ้ายมือนะ หาง่ายหาง่ายร้านหาง่าย นะครับร้านหาง่าย ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ อย่าลืม กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกิน หลายๆที่แนะนำอาหารหลายๆที่ อย่าลืมติดตามผมนะครับ Chef Long ครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันงวดหน้านะครับ สวัสดีครับผม